พบกับผมกิตจาก BMW German Auto สาขาพัทยานะครับ วันนี้เราอยู่กับซีรีส์ห้าโฉมใหม่หรือว่า จี สามสิบ LCI ที่เราเห็นกันคือสวยมากๆ และก็ยังมีอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่อยากจะแนะนำก็คือ Digital Key นะครับ Digital Key คือโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยสามารถปลดล็อกรถได้ ล็อกรถได้ แล้วก็สตาร์ทรถได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพกกุญแจนะครับ ง่ายๆเลยแค่นี้เอง เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับว่าเวลาสตาร์ทรถเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง ไปครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ ก็เวลาสตาร์ทเนี่ยก็คือเอาโทรศัพท์เนี่ย วางไว้กับตรงที่แท่นชาร์จ wireless ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดสตาร์ทได้เลย เรียบร้อยง่ายนิดเดียวเองครับ ก็ใครอยากรู้หรือยังครับว่าเวลาทำทำยังไง เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับ ง่ายมากๆ ไปดูเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็โหลดแอป BMW Connect มานะครับ พอเปิดแอปเข้ามาเนี่ยเราก็ทำการลงทะเบียนเกี่ยวกับตัวรถของเราให้เรียบร้อย เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหมวดหมู่ขึ้นมาก็คือ นี่ครับ Digital Key ใน Digital Key เนี่ยเราสามารถเข้าไปลงทะเบียนการใช้ Digital Key ได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ทำทำการลงทะเบียนทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จง่ายนิดเดียวนะครับ ส่วนคำถามที่หลาย ๆ คนสงสัยนะครับ ก็คือถ้าโทรศัพท์หายเนี่ย แล้ว รถมันจะหายด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตอบไว้เลยนะครับว่าต้องย้อนมองกลับไปในสมัยก่อนที่เราถือกุญแจรถจริง ๆ เนี่ย เมื่อกุญแจรถเราหายรถเราก็ไม่ได้หายอยู่แล้วนะครับ ก็คือตรงนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งถ้าโทรศัพท์แบตหมดจะเปิดรถได้หรือเปล่า ทางนี้ Apple เขาคิดมาแล้วนะครับ ก็คือเมื่อโทรศัพท์แบตหมดจะยัง ใช้ได้อีก ห้า ชั่วโมงนะครับในการเปิดล็อกรถสตาร์ทรถก็คือไม่ต้องกังวลเลย เป็นไงบ้างครับสำหรับ Digital Key ในวันนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมก็ ถ้าเกิดว่ามีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอีก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย